ว่าไม่มีครับ ต้องไปดูอีกที่หรือเปล่า ไม่น่าจะไอ้นี่แต่ที่นี่ไม่มีแล้วนู่น เราน้อยกับเสี่ยตินนำหน้าไปแล้วครับ ร้านออกเบลเลอร์เลย แต่ ดี ไอ วาย ในกรุงเทพมีนะ กาพ่นสีอ่ะ แต่ที่นี่ไม่มี อย่างว่าเลยเนาะ มันธุรกิจหรืออุตสาหกรรมมันต่างกันไง ในกรุงเทพมันก็ มันมีหลายรูปแบบ เขาก็ต้องขายอุปกรณ์หลายๆอย่าง นี่ครับ ตอนนี้ถึงหน้าโรงพยาบาลบ้านกรวดแล้วนะครับ โรงพยาบาลก็ปิดตัวครับนี่นะเขาปิด ปิดรั้วไว้หมดเลยนะครับ นี่ปิดรั้วไว้ ก็ยังไม่ได้เปิดทำการนะครับ นี่โรงพยาบาลปิดหมดเลยนะครับ ไม่สามารถเปิดให้บริการกับลูกค้าได้ เอ้ย กับผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะครับ ก็ทำการปิดหมดเลย โรงพยาบาลโรงเรียนนะครับ แต่ว่าสถานีตำรวจก็ยังให้บริการประชาชนเหมือนเดิมนะเราน้อยนี่ไม่ยอมไปนั่งหน้าเลย <laughs> เออ เฒ่าแก่บอกนั่งหน้าก็ไม่นั่ง เป็นคนที่บอกอะไรไม่เคยบ่นไม่เคยเถียงนะครับ ไม่เคย เอ่อ เอ่ยปากว่าไม่นะครับ เราน้อยนี่อยู่กับเสี่ยติน เสี่ยตินดูแลเหมือนน้องแท้ๆเลยนะ ไปไหนก็เอาไปด้วยตอนนี้ มือขวามือขวา <laughs> มือขวาเสี่ยตินส่วนรถแคมรี่นี่ครูเอเอาไปใช้อยู่นะครับ เสี่ยตินก็ใช้คันนี้นะครับ ช่วงนี้ เนื่องจากว่า เอ่อ ไม่มีงาน ไม่มีงานวิ่งดิน ก็เลยไม่ได้เอาเจ้าฮีโร่หรือ ดีแม็กไปวิ่งนะครับ ก็ใช้รถที่มันคล่องตัวนะ ที่มีสมรรถภาพคล่องตัวกว่านั่งตรงเป็นองค์พระประธานจ้ะ เราเอ้ย <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังผ่านบ้านพิชาตินะครับ ชาติเจริญทรัพย์นะครับ นี่ครับบ้านพิชาตินี่นี่นี่รถยกดำอยู่เนี่ยสวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์ครับ ดี อยู่ติดกันกับร้าน คอมแอร์นะครับร้านไฟ ช่างอะไรวะลืมชื่อแกแล้ว นะครับลืมชื่อไปหมดแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่รู้จักทุกคน นะประเภทช่างบ้านกรวดดิ ช่างเสือช่างเสิร์ช ช่าง อ้าวลืมชื่อเฉยเลย เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยบ้านอะไรนะ เลยบ้านไอ้ธงไปเนี่ยบ้านอะไรวะ เลยน้องจิกไปไหม ช่างบ๊อบเออ รู้จักหมดอะ แล้วก็ช่างดำโอ้ยนู่น แม้กระทั่ง พี่อะไรวะที่ทำ อ่า ที่ทำบุ้งกีแมคโครให้เสี่ยตินอะ อยู่นู่นครับแกย้ายไปอยู่สายโทเจ็ดใต้นะครับ สายโทสายโทเจ็ดใต้แกย้ายไปอยู่นู่นนะครับเมื่อก่อนแกอยู่ตรงปั๊ม ปั๊มอ่าปั๊มเอสโซเก่านะครับ แกโดนไล่ที่แกก็เลยย้ายไปอยู่กับบ้านเมียแก ที่เอารถ สมบัติพ่อตาไปเปลี่ยน เฟืองท้ายสมัยก่อน นะครับตอนสมัยจานโอยังขับอยู่นะ นี่เราก็จะไปที่ร้าน ขายวัสดุนะครับว่าเขาจะมีอุปกรณ์ กาพ่นสีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ ร้านที่มีก็คือร้านผสมสีที่อยู่ตรง ตรงข้ามกับโรงเรียน โชคชัยนะไอโรงเรียนประโคนชัยนะครับ ไปกันเลย เมื่อเช้านี้ เสี่ยตินเอากาแฟให้แก้วหนึ่ง ตึงเลยครับตอนนี้ รู้สึกตึงมากเลยอะ ปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินกาแฟ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะกินแต่ว่านานๆกินที แต่ทีนี้เจอกาแฟชงเสี่ยตินเมื่อเช้านี้โอ้โห ตึงเลยตอนนี้นะครับ ตาสว่างเลย กำลังขับรถตามกันไปอยู่ครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เพราะว่า เอ่อ พวกขายอุปกรณ์พวกเนี้ย บางทีเขาก็มีแต่ในเมืองไง แต่ในประโคนชัยน่าจะมีนะ แล้วเพราะว่าประโคนชัยมีร้านผสมสี แล้วก็ประโคนชัยเนี่ยมีอู่สี ครับยังไงก็ต้องมีแต่บ้านกรวดอ่ะ ไม่มี นะครับบ้านกรวดไม่มีกาพ่นสี เสี่ยตินโทรเข้ามาครับ เดี๋ยวจะพาแวะไปหาครูเอ๋ไปหาเด็กๆไป งั้นก็ไปเยี่ยมหลานๆก่อนครับ อ่ะอยู่กันยังไงไม่รู้นะลี้ภัยอยู่ <laughs> ก็เห็นบอกว่าเช่าบ้านอยู่ครับผม เดี๋ยวเราแวะเข้าไปเยี่ยมครูเอ๋เยี่ยมเด็กๆก่อนแล้วกันนะ นี่ก็กำลังผ่านบ้านเสี่ยศูนย์ครับ นี่บ้านเสี่ยศูนย์อยู่ขวามือนี่ครับนี่ ร้านค้านี่ เออ โอ้รถจอดเต็มโกดังเลยนู่นของเขาอ่ะ เสี่ยศูนย์นี่รวยเร็วครับรวยจริงๆ โอ้ทำอะไรแกก็ขึ้นมือไปหมดเลย ตอนนี้เราเข้ามาถึงประโคนชัยแล้วครับ เส้นนี้มันเส้นที่ จะเลาะจะลัดไปไหนได้เนี่ย อันนี้ต้องเข้าวัดไปนะครับ เคยมาเทดินอยู่นะ ตอนสมัย มาวิ่งงานอยู่ บ้านเสียเต้ยนะครับ มาเทตรงโรงแรม แต่ว่าไอ้ทางเนี่ย ถ้าจะถ้าจะ เอ่อออก เข้าหมู่บ้านมันต้องวิ่งลัดไง เขาให้เราไปก่อน โอเค เพราะเรามาสองคัน เขาต้องถอยให้เรา <laughs> โอ้เขามีงานศพด้วย อืม อืม เป็นเส้นทางลัดวิ่งลัดเข้าวัดมาเลยมาโผล่นี่เลย
อ่าพี่
โอ้
บ้านผมเป็นไงบ้างใหญ่ไหม
คฤหาสน์ คฤหาสน์เลยบ่
ใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่โตมโหฬาร <laughs>
ไม่ต้องถามว่าผมมาซื้อไว้แต่เมื่อไหร่นะ
เออ
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม
เพราะผมเพิ่งมาเช่าเขาอยู่ได้ไม่กี่วันเอง
<laughs> นี่เสียยูอู รุ่นนี่ข้าเจ้าสิขายสองแสน
อันนี้ขายแสนห้า
ฮะ
แสนห้า
คันนี้แสนห้า
ครับเอาไหม
จริงเปล่า
จริง
โอ้จริงนี่บอกเขามาเอาเลยเขาหากันอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เพิ่นสิขายสองแสนรุ่นนี่ยูอูอ่ะเพิ่นเอามาเฮ็ดสีอ่ะมีผู้ใดอยากได้ก็บอก ตัวนี้เลยแหละ
เอาลอยไหม
ฮะ
เอาลอยไหม
เผาลอยเผาลอยใส่คอก
นี่
แมปอะไรเรียบร้อยหมดเลย
นะ
แกโมโหลูกแก
ให้ตาตา
ได้มาอยู่คฤหาสน์หลังไงแท้ หลังไง
อู้แป้งเขายางงามหยำหยำหยาบเลย
อืม บ่
มาค่ะมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม โอ้ผู้นอนอยู่กับมีตัวนี้
ตาตานอน
แต่
ตาไม่ค่อยสบาย
เอาเสียงอีหยังบึมบัมบึมบัม
อืม
โอ้อยู่บ้านเมื่อวานฟ้าห้องนึกว่าแต่อันเขายิงกัน <laughs> หลอนไปเลย เสี่ยตินพามาหาครูเอครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี สำนี้ครับผม นี่ครับ ครูเอหลบภัยอยู่พี่ละ
โอ้ขึ้นมาค่ะ อยู่ในอพยพกลับขึ้นเลย